ฉลาดใช้ ฉลาดลงทุนกับ Pikul Thai Smart Bites for Curious Living.
สวัสดีครับ บางทีเราอาจจะเคยเจอกันนะครับ เวลาเห็นหุ้นไทยบางตัวเอ่ออยู่ดีๆ ก็ร่วงแรงพร้อม ๆ กันหลายตัวเลย ทั้งที่แบบไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเฉพาะตัวเลยนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเอ่อหนึ่งในสาเหตุหลักๆ ที่คนพูดถึงกันก็คือ การปรับพอร์ตดัชนี MSCI วันนี้เราจะมาลองคุยแคะเรื่องนี้กันหน่อยครับ จากข้อมูลที่เรามีว่า MSCI คือใครทำไมสำคัญ และไอ้การปรับพอร์ตเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่
ค่ะ MSCI หรือ Morgan Stanley Capital International นะคะ เขาก็เป็นเหมือนเออผู้จัดทำดัชนีหุ้นที่สำคัญมาก ๆ ระดับโลกเลยค่ะ กองทุนทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะพวกกองทุน passive funds หรือว่า อี ที เอฟ เนี่ย ที่เขาต้องการผลตอบแทนใกล้เคียงดัชนีอ้างอิง เขาก็จะใช้ดัชนี MSCI เนี่ยแหละค่ะ เป็นเกณฑ์สำคัญทำให้เม็ดเงินเอ่อมหาศาลเลย ไหลเข้าออกตามน้ำหนักหุ้นในดัชนีพวกนี้
อ๋อครับครับ แปลว่าพอ MSCI เขามีการปรับพอร์ตหรือ rebalance ซึ่งทำปีละ สี่ ครั้งใช่ไหมครับ มีรอบใหญ่ สอง รอบเล็ก สอง มันก็เลยมีผลกระทบสูงมาก ๆ จุดสำคัญก็คือวันประกาศรายชื่อสินะครับ ว่าใครเข้า ใครออก กับอีกวันคือวันมีผลบังคับใช้
ใช่ค่ะ วันนั้นล่ะค่ะที่กองทุนส่วนใหญ่ต้องซื้อขายจริงจังทำให้เอ่อ volume ซื้อขายมันจะเยอะมากเป็นพิเศษ แล้วราคาก็อาจจะเหวี่ยงแรงได้ค่ะ
เข้าใจครับ
แล้วสาเหตุหลักๆ เลยนะคะ ที่หุ้นพอโดนคัดออกจากดัชนีแล้ว ราคามักจะลงหนักๆเนี่ยก็เพราะว่ากองทุน passive พวกเนี้ยค่ะเขาเขาเหมือนไม่มีทางเลือกอื่น คือต้องขายหุ้นตัวนั้นทิ้ง เพื่อให้พอร์ตของเขาเนี่ยมันตรงกับดัชนีใหม่เป๊ะๆ
ต้องขายสถานเดียวเลย
ใช่ค่ะ บวกกับอาจจะมีแรงเก็งกำไร หรือว่าแรงขายลดความเสี่ยงจากนักลงทุนกลุ่มอื่น ๆ ที่เขาอาจจะคาดการณ์หรือรู้ข่าวมาผสมโรงด้วย
ครับผม แล้วเกณฑ์ที่ MSCI เขาใช้ตัดสินนี่มันมันซับซ้อนแค่ไหนครับ ดูจากข้อมูลเหมือนจะมีหลายปัจจัยเหมือนกัน
หลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องขนาดบริษัทค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้วัดจาก Market Cap ตรงๆ นะคะ เขาจะวัดจาก Market Cap ที่ปรับปรุงด้วย Free Float แล้ว
Free float
ค่ะ Free Float ก็คือสัดส่วนหุ้นที่มันหมุนเวียนซื้อขายได้จริง ๆ ในตลาด ไม่นับรวมพวกที่ผู้ถือหุ้นใหญ่มากๆ หรือว่าภาครัฐ หรือ strategic partner ที่เขาถือยาวๆ ไม่ค่อยได้ซื้อขาย ซึ่ง MSCI เขาจะเอาค่า Free Float เนี่ยมาแปลงเป็นค่า FIF หรือ Foreign Inclusion Factor อีกที มันก็เหมือนเป็นตัวคูณนะคะ ที่ใช้ปรับน้ำหนักหุ้นแต่ละตัวในดัชนี ให้มันสะท้อนสัดส่วนที่นักลงทุน โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติ สามารถเข้ามาซื้อขายลงทุนได้จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่ Market Cap ใหญ่ แล้วจะได้เข้าต้องดูว่ามีหุ้นให้ซื้อขายหมุนเวียนจริง ๆ ด้วย แล้วมีมีอะไรอีกไหมครับ นอกจากขนาดกับ Free Float
ก็จะมีเรื่อง foreign room ค่ะ หรือว่าเพดานที่กฎหมายไทยกำหนดไว้ว่าต่างชาติจะถือหุ้นไทยแต่ละตัวได้ไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าหุ้นตัวไหน foreign room มันเหลือน้อย ใกล้จะเต็มเพดานแล้วเนี่ย น้ำหนักในดัชนีก็อาจจะถูกจำกัดลงไป หรือถ้าเต็มแล้วจริง ๆ ก็อาจจะเป็นเหตุผลให้ถูกคัดออกได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องสภาพคล่องค่ะ หุ้นตัวนั้นต้องมีปริมาณแล้วก็มูลค่าการซื้อขายที่สม่ำเสมอ มากพอ ให้กองทุนใหญ่ ๆ เขาสามารถเข้าออกได้โดยที่ไม่ไปกระทบราคาหุ้นมากจนเกินไป
มีเรื่อง buffer rules ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อ๋อค่ะ Buffer Rules นี่มันเป็นเหมือนกันชนนะคะ คือเขาตั้งเกณฑ์การเข้าออกให้มันเหลื่อมกันนิดหน่อย หุ้นที่จะได้เข้าดัชนีต้องมีคุณสมบัติเออเหนือกว่าเกณฑ์ปกตินิดนึง ส่วนหุ้นที่จะถูกคัดออก ก็ต้องมีคุณสมบัติต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินิดนึงเหมือนกัน เพื่อป้องกันไม่ให้หุ้นที่ขนาดหรือสภาพคล่องมันอยู่ปริ่มๆเส้นแบ่งพอดี ถูกเหวี่ยงเข้าๆออกๆดัชนีบ่อยเกินไป เวลาที่ตลาดมันผันผวนเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ การกันเข้าออกบ่อยเกินไป
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีพวกเหตุการณ์พิเศษด้วยนะคะ เช่นการควบรวมกิจการ หรือมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่มาก ๆ ที่ทำให้ free float เปลี่ยนไปเยอะ ๆ อันนี้ก็อาจจะถูกนำมาพิจารณาเป็นพิเศษในรอบถัดไปได้ค่ะ
ถ้าให้ไล่ไทม์ไลน์ดูเหมือนมันจะมีstep ของมันใช่ไหมครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนประกาศ ที่แบบลุ้นๆกัน
อืม
พอประกาศชื่อจริงออกมา ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ไป peak สุดๆ คือวันที่มีผลบังคับใช้
ใช่เลยค่ะ ช่วงก่อนประกาศก็จะเป็นช่วงที่นักวิเคราะห์หรือนักลงทุน เขาเก็งกำไรคาดการณ์กันไปต่างๆ นานา พอประกาศชื่อจริงออกมาปุ๊บ ตลาดก็รับรู้ หุ้นที่ได้เข้าก็อาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ หุ้นที่ถูกคัดออกก็มักจะปรับตัวลงต่อ ช่วงก่อนวันมีผล กองทุนบางส่วนก็อาจจะเริ่มทยอยปรับพอร์ตบ้าง แต่ส่วนใหญ่จริง ๆ ค่ะ จะมารวมพลังกันซื้อขายหนักๆในวันสุดท้ายที่มีผลบังคับใช้
วันสุดท้ายเลย
ค่ะ เพราะเขาต้องทำให้พอร์ตของเขาเหมือนกับดัชนีเป๊ะๆ ณ สิ้นวันนั้น พอหลังจากวันนั้นไปแล้วแรงซื้อขายที่เกี่ยวกับ MSCI โดยตรงก็จะหายไป ราคาก็จะกลับไปเคลื่อนไหวตามปัจจัยพื้นฐานของบริษัทนั้นๆ มากขึ้นค่ะ
สมมติว่ามีหุ้น A นะครับ ขนาดบริษัทก็อาจจะก้ำกึ่งกึ่งๆ แล้วพอดี Free Float ลดลง เพราะว่าเจ้าของอาจจะซื้อหุ้นคืน แล้วก็ Foreign Room ก็ใกล้จะเต็ม แบบนี้ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะตกชั้น
ค่ะ
พอประกาศออกมาว่าตกชั้นจริง ๆ กองทุน Passive ก็อย่างที่บอกคือต้องขายทิ้ง มันก็เลยกดดันราคาหุ้นให้ลง อันนี้ก็คือตัวอย่างของ Flow ชัดๆ เลย ไม่ใช่ว่าพื้นฐานบริษัทแย่ลง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือภาพที่มักจะเกิดขึ้นเลยค่ะ เป็นผลกระทบจาก flow หรือเงินทุนไหลออก ไม่ได้แปลว่าพื้นฐานเปลี่ยนเสมอไป
ครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ การแยกแยะว่าราคาลงเพราะ flow หรือเพราะ fundamental เปลี่ยนเนี่ย มันก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ มีจุดสังเกตอะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหมครับ
อืม จุดสังเกตเบื้องต้นนะคะ อาจจะลองดูว่าช่วงนั้นมีข่าวร้ายเฉพาะตัวของบริษัทออกมาไหม งบการเงินล่าสุดที่ประกาศออกมามันแย่ลงจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นการปรับตัวลงตามภาวะอุตสาหกรรม หรือว่าตลาดโดยรวมหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีปัจจัยพื้นฐานลบใหม่ ๆ ที่ชัดเจน แต่ราคาหุ้นกลับลงแรงสวนทางกับตลาดโดยรวม โดยเฉพาะในช่วงใกล้ ๆ วันประกาศ หรือในวันที่มีผลบังคับใช้ของ MSCI พอดี ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ว่าจะเป็นผลกระทบมาจาก flow การปรับพอร์ตมากกว่า
ครับผม
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ จากข้อมูลที่ผ่านมาคือหุ้นที่พื้นฐานจริง ๆ ยังดีอยู่ แต่ราคาตกเพราะ flow จากการปรับดัชนี MSCI เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ในระยะเวลาที่ไม่นานนักหลังจากที่แรงขายจาก flow หมดไปแล้ว
อ๋อ เป็นโอกาสได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนที่เข้าใจกลไกนี้ แล้วก็ยังมั่นใจในพื้นฐานระยะยาวของบริษัท แต่แน่นอนว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะหุ้นที่สภาพคล่องไม่สูงอยู่แล้ว อาจจะเหวี่ยงแรงกว่าปกติมากๆได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนควรทำก็คือ หนึ่ง. ต้องพยายามแยกแยะให้ออกระหว่าง flow กับ fundamental สอง. คือวางแผนรับมือตามไทม์ไลน์จะลดความเสี่ยงก่อน หรือจะมองหาโอกาสช่วงผันผวน สาม. ก็คือคอยจับตาดูเรื่อง free float กับ foreign room อย่างสม่ำเสมอ เพราะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้น มันมีผลกระทบได้
และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือต้องมองภาพรวมระยะยาว การเปลี่ยนแปลงในดัชนีมันเป็นแค่ปัจจัยระยะสั้น เป็นเหมือน noise นะคะ ถ้าแก่นแท้ของธุรกิจ หรือ fundamental ของบริษัทยังแข็งแกร่งยังดีอยู่ มีการเติบโตกำไรสม่ำเสมอ การที่หุ้นจะถูกพิจารณากลับเข้ามาในดัชนีอีกครั้งในอนาคต มันก็เป็นไปได้เสมอค่ะคำถามที่สำคัญกว่า อาจจะเป็นว่าบริษัทนี้มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวแค่ไหน ไม่ใช่แค่ว่าจะอยู่ในดัชนีรอบนี้ หรือไม่รอบนี้เท่านั้นค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าการปรับพอร์ต MSCI เนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไร แต่มันเป็นกลไกตามกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ซึ่งสร้างความผันผวนในระยะสั้นให้กับราคาหุ้นได้ จากการเคลื่อนย้ายของเงินทุนก้อนใหญ่ ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจกลไกตรงนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป แล้วก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้นว่าความผันผวนที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่เสียงรบกวนชั่วคราวจาก flow หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนจากปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ที่เปลี่ยนไป
ครับผม งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า นอกเหนือจากเรื่องการเข้าหรือออกดัชนี MSCI แล้วเนี่ย อะไรคือสัญญาณที่แท้จริงที่จะบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีของบริษัท ที่จะส่งผลต่อมูลค่าของบริษัทในระยะยาวอย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Pikul Thai แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ